สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 2-8 เมษายน 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าต้นเดือนนี้เข้าสู่เมษาอากาศร้อนมากเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาววันพฤหัสบดี ชาววันพฤหัสบดีนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะว่าช่วงต้นเดือนจะเป็นยังไงบ้าง จะมีโชคลาภไหมหรืออะไรไหม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับ ดูซิชาววันพฤหัสบดีนะ ชิลไหมราบรื่นไหม ชาวพฤหัสบดีเอาง่ายๆว่าช่วงนี้คิดหลายเรื่องเนาะคิดหลายอย่างไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนทำหลายสิ่งมากบางครั้งก็หนักใจคิดไม่ตกนะครับแล้วก็บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อย นะครับทำอะไรก็เหนื่อยเหลือเกิน ให้ระวังเรื่องอึดอัดใจหนักใจรักซ้อนนะเกิดขึ้นได้แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ให้ระวังนะครับ เหนื่อยเหลือเกินทำอะไรก็ยากยากทำอะไรก็เหนื่อยใจใจเย็นๆนะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นได้และมีผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะอาจจะมาช่วยในการทำงานหรือวางแผนชีวิตหรืออาจจะแฟนคุณช่วย manage หรือแก้ไขปัญหาใดๆต่างๆได้เพราะคุณคิดหลายเรื่องเหลือเกินไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ แต่ให้คุณตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรแล้วก็ตามจะซ้ายหรือจะขวาจะเริ่มอะไรบางอย่างเพราะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่ดีที่สุดเลยครับสำหรับชาววันพฤหัส